ถึงการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
เก้า แล้ว เกษตรกรไทยทั่วทั้งประเทศนะคะ
อืม
มีอยู่หลายรายทีเดียวที่ประสบความสำเร็จในการทำอาชีพเกษตรกรรมค่ะ แต่วันนี้จะพาไปดูหนึ่งตัวอย่างนะคะในพื้นที่ตำบล
อืมครับ
ป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ท่านเดินตามรอยเท้าพ่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืมครับ
แล้วก็มีความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ
บนเนื้อที่กว่า สาม ไร่เศษของเกษตรกรท่านนี้เน้นปลูกพืชผักที่มีความหลากหลายค่ะ โดยพืชที่ขาดไม่ได้เลยนั้นเกษตรกรบอกเราว่าคือพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน
ผักสวนครัวรั้วกินได้สารพัดชนิดถูกนำมาปลูกกระจายอยู่ทั่วพื้นที่กว่า สาม ไร่ ภายในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่ที่ สอง ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ของนายชลอการะเกต เกษตรกรวัย ห้าสิบ ปีเศษท่านนี้ คุณชลอบอกว่าเขาเริ่มต้นจากการปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูก ตามคำสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทำให้ช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีที่สำคัญคือครอบครัวได้รับประทานผักที่สดและปลอดสารพิษค่ะ
ตรงนี้เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราจะไม่ใช้สารพิษ พวกศัตรูพืชหรือว่าพวกแมลงต่างๆเนี่ย มันจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในเวลาเดียวกันมันมีทั้งตัวห้ามตัวเบียนก็ช่วยจัดการนะครับในระบบนิเวศก็จัดการของเขาเองนะครับและก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ เราใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า
ปัจจุบันเกษตรกรท่านนี้มีรายได้จากการเก็บพืชผักภายในสวนจำหน่ายตกเดือนละราว หนึ่งหมื่น กว่าบาท รวมถึงยังมีรายได้จากการเพาะพันธุ์ต้นกล้าขาย และแจกจ่ายฟรีให้กับผู้มีรายได้น้อย นอกจากนั้นเขายังอุทิศตนด้วยการทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ ให้คำแนะนำด้านการทำการเกษตร แก่ผู้ที่สนใจมาศึกษาดูงาน เพราะมั่นใจว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่จะช่วยสร้างความสุขและความมั่นคงให้แก่ชีวิตผู้ที่ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง
ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เราไม่ได้ทำเรื่องเดียวนะครับเราไม่ได้ทำอย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องปลูกผักปลูกหญ้าอย่างเดียวเราทำตั้งแต่เรื่องของ สังคมนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับเรื่องอาชีพเรื่องอาหารนะครับเราทำทุกเรื่องนะครับเนี่ยจุดเด่นของเราก็คือในศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เราจะ สามารถที่คณะที่มาดูงานเนี่ยสามารถที่จะได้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 รู้เรื่องราวทุกเรื่อง
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลป่าคลอกจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จของการทำเกษตรที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในการนำทางชีวิต เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้ได้นำไปประยุกต์ใช้ เพลินพิศชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน